อ่ะดูนะคะเขาสร้างเส้นยังไงบ้างอันนี้เขาสร้างเส้นทะเยอทะยานให้ ถามว่าคนคนนี้มีความทะเยอทะยานอยู่แล้วไหมคะ มีไหมคะ เนี่ยเส้นวาสนาวิ่งขึ้นมาหนึ่งเส้นเนินเสา
อืม
มีอยู่แล้วไหมคะ
อยากได้อยากมี มีอยู่แล้ว
ก็อยากได้อยากมีอยู่แล้วใช่ไหมสร้างเพิ่มอีกทะเยอทะยานอีก
เจ็บ
นี่ค่ะเรียนเองก็ดีค่ะเรียนแล้วก็จะได้แก้ปัญหาให้ตัวเองเนี่ยทุกวันนี้ไม่ได้ว่านะ เนี่ยตอนนี้มือจะไม่ใช่มือกันอยู่แล้ว
ที่เดียวที่ผม
<laughs> ถูกไหมบางคนข้างๆนิ้ว นิ้วหมดทุกส่วนของมือ นะคะจำไว้ด้วยนะคะ ทำไมครูถึงสอนเส้นวาสนา แบบมือที่มีอยู่เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่สามารถเกิดขึ้นได้แต่อันเนี้ยเราไม่สามารถไปพูดได้เลยว่ามันคืออะไร ทำไมต้องทำแต่ไม่ได้บอกว่าผิดนะไม่ต้องเป็นลบนะ
อืม
<laughs> หมายถึงว่าไม่ต้องเป็นลบไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นแต่ให้เรารู้ว่าต่อไปวันหน้าหนูเป็นหมอ พี่อยากให้หนูเป็นแนวแบบแนววิทยาศาสตร์
อืม
ไม่ใช่ไสยศาสตร์เราต้องมีเหตุมีผลว่าเราเติมเส้นนี้ไปเพื่ออะไรเราเติมเส้นนี้ไปเพื่ออะไรไม่ใช่บอกว่าให้เติมไปเถอะแล้วจะโชคดีแล้วทำไมถึงจะโชคดีล่ะคะ
อืม
ทำไมต้องเติมเส้นยานให้เราในเมื่อเราก็มีเส้นยานอยู่แล้วเนี่ยกากบาทหนูมีหนูมี sixth sense อยู่แล้ว ถูกไหมเติมทำไมล่ะคะ เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องควรเรียนนะคะ อ่ะ มาคนนี้นะคะตอนเด็กๆพูดจาไม่ค่อยไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่เพราะเส้นสมองวิ่งมาหยุดที่ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเส้นแรกนะนี่ พูดไม่เกรงใจใครเลยนะคะถูกต้องใช่ไหมคะแล้วก็มีเส้นเพิ่มขึ้นมาเป็นเส้นวิ่งมาที่เนินอาทิตย์ตอนนี้เป็นคนเปลี่ยนใหม่ๆแล้วอารมณ์แบบผู้ชายแล้ว แบบว่าเป็นคนที่ยืดหยุ่นได้นะคะกล้าทำตัดสินใจอะไรแบบผู้ชายอ่ะ ก็คือ ไม่ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้คิดเยอะเออนะคะเอออารมณ์แรกก็ผู้ชายเหมือนกันแต่เป็นผู้ชายพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ อังคารถูกไหมมาอยู่ตรงนี้อันนี้วิ่งไปอาทิตย์อยากมีเรื่องเกียรติยศแหละ ถูกไหมความสมองคิดคิดคนละแบบแล้ว
ค่ะ
นะคะนี่คือเปลี่ยนจากอายุสิบยี่สิบสามสิบเนี่ยเริ่มเพิ่งเริ่มเปลี่ยนได้ไม่นานนี่เองถูกปะเออเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ สามสิบปุ๊บเปลี่ยนเลย จริงยี่สิบเก้ายังด่าอยู่เลย
โอ้ยลูก ไม่เอานะคะไม่เอานะคะเพราะอะไรคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่อยู่กับคนที่พูดจาไม่น่ารัก
แต่ว่าออกแนวแบบว่าเราพูดแรงเฉยๆแต่ว่าพูดไม่หยาบนะคะแต่แรงนั่น
มันเอาง่ายๆคนนี้ถ้าพูดเขาพูดแรงกันเราฟังอยู่เรารู้สึกไงคะ
ไม่ดี
เราอยากฟังไหม